เลขบวกเป็นอย่างไร บวกกันให้เพิ่มขึ้นมา มี5บวกกับ5เพิ่มขึ้นมาเป็น10เอ่ย
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Kru MuMah ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก และกรวยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เด็กๆจะต้องจำแนกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก และทรงกรวยได้นะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้จักรูปเรขาคณิตมาบ้างหรือยังคะ รูปเรขาคณิตมีมากมายเลย แต่สิ่งที่เด็กๆ จะต้องรู้ในบทนี้ คือ รูปวงกลม วงกลมคุณครูจะระบายสีด้วยสีแดงนะคะ ต่อไปค่ะ รูปสามเหลี่ยมค่ะ สองรูปนี้นะคะจะแบ่งเป็นสามเหลี่ยมที่เป็นรูปเล็กและรูปใหญ่ค่ะ คุณครูจะระบายสีด้วย สีเขียวค่ะ รูป สี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะ คุณครูจะระบายสีด้วยสีน้ำเงินค่ะ สี่เหลี่ยมสังเกต สี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมสังเกตง่ายๆนะคะ สี่เหลี่ยมจะมีมุมทั้งหมด 1 2 3 4 4 มุมด้วยกันค่ะ สี่เหลี่ยมรูปนี้ก็มี 1 2 3 4 เช่นกัน สี่เหลี่ยมด้านบนก็มีมุม 1 2 3 4 เช่นเดิมค่ะ มุมก็คือ ส่วนที่แหลมๆออกมาตรงนี้นั่นเองค่ะ ส่วนสามเหลี่ยมนั้น เดาไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ สามเหลี่ยมก็คือ จะมีมุมทั้งหมด 3 มุมนั่นเองค่ะ เราถึงเรียกกันว่า มุม รูปสามเหลี่ยม และรูปนี้คือรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ส่วนวงกลม เราจะไม่มีมุมนะคะ และสีเหลืองนี้เรียกว่า วงรีค่ะ จะมีลักษณะคล้ายวงกลม แต่จะมีส่วนที่ยาวกว่านั่นเองค่ะ ภาพที่เด็กๆเห็นนี้นะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากคืออะไร คือมุมที่ตั้งฉากกันแบบนี้ค่ะ เด็กๆคะที่เรียกว่าสี่เหลี่ยมเพราะว่าจะมีมุมทั้งหมด4มุม และจะมีด้านทั้งหมด4ด้านนั่นเองค่ะจึงเรียกว่าสี่เหลี่ยมค่ะมีมุม4มุมมีด้าน4ด้านค่ะเหมือนกับกล่องนมของเด็กๆเลย ต่อไปค่ะทรงกลม ทรงกลมนี้จะมีลักษณะคล้ายกับลูกฟุตบอลที่เด็กๆเคยเล่นนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเป็นทรงกระบอก ทรงกระบอกนี้นะคะจะมีทั้ง แบบที่เป็นตั้งอยู่นะคะหรืออาจจะเป็นแบบ เตี้ยๆลงมาหรือสั้นลงมา อันนี้ก็จะเป็นทรงกระบอกเหมือนกันเด็กๆลองนึกถึงกระป๋องนม หรือขวดน้ำก็ได้ค่ะเหมือนอันนี้เหมือนขวดน้ำที่ตั้งอยู่อันนี้เหมือนขวดน้ำที่ล้มอยู่นั่นเองค่ะ นั่นก็คือทรงกระบอกเหมือนกันค่ะ ทรงกระบอกนะคะด้านหน้านะคะจะเป็นวงกลมเด็กๆลองสังเกตดูด้านหน้านะคะจะเป็นวงกลมทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีด้านที่ลึกลงไปแบบนี้ นั่นเองค่ะ ทรงกรวยค่ะทรงกรวยเด็กๆเคยเห็นที่ไหนบ้างไหมคะ ใช่แล้วค่ะลักษณะเหมือนกับกรวยจราจรที่อยู่ตามท้องถนนมีสีส้มๆแบบนั้นเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบความเข้าใจก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดกันนะคะ โดยการที่เขียนเลข1ตรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเขียนเลข2บนทรงกลมเขียนเลข3บนทรงกระบอกเขียนเลข4บนทรงกรวยนั่นเองค่ะเด็กๆช่วยคุณครูเขียนด้วยนะคะ เด็กๆคิดว่า รูปนี้ควรใส่เลขอะไรคะ1 2 3 หรือ4คะ ใช่แล้วค่ะ4ด้าน4มุมเรียกว่าสี่เหลี่ยมค่ะเพราะฉะนั้นใส่เลข1ค่ะ มีสี่เหลี่ยมอีกไหมคะเด็กๆใช่แล้วค่ะรูปนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันและสีฟ้าด้านล่างนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันค่ะเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันนั่นเอง ต่อไปค่ะเขียนเลข2บนทรงกลม อะไรบ้างนะที่เป็นทรงกลมเด็กๆเจอทั้งหมดกี่ภาพคะ ใช่แล้วค่ะมี2ภาพด้วยกัน ทรงกลม สีฟ้าและสีม่วงนั่นเองค่ะต่อไปค่ะเป็นทรงกระบอกค่ะทรงกระบอก ใช่แล้วค่ะ ทรงกระบอกก็มี2อันเหมือนกัน ทรงกระบอกอันที่1และทรงกระบอกอันที่2ค่ะ สีแดงและสีเขียวนั่นเองค่ะ สุดท้ายเลย กรวยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เหลืออยู่2อัน สีฟ้าและสีม่วงนี่เองค่ะ แบบฝึกหัดเรื่องรูปเรขาคณิต หน้าที่ 14 ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก และกรวยค่ะ จากภาพนี้นะคะจะมีรูปทรงเรขาคณิตต่างๆมากมายเลย ด้านล่างนี้นะคะ ให้เติมคำตอบที่ถูกต้องลงไป โดยข้อแรกนะคะ จะถามว่ามีทรงกลมกี่รูปค่ะ มีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกี่รูป มีทรงกระบอกกี่รูป และมีกรวยกี่รูปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรูปภาพด้านบนเลยนะคะ ทรงกลมนะคะ ทรงกลมมี 1 2 3 และ 4 ค่ะ ทรงกลมมีทั้งหมด 4 ภาพด้วยกันค่ะ ต่อไปค่ะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 สี่เหลี่ยมมุมฉากได้ 3 รูปนะคะ เด็กๆเติมคำตอบลงไปด้านล่างได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ทรงกระบอก ทรงกระบอกมี 1 2 และ 3 ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นทรงกรวย ทรงกรวยจะมี 1 และ 2 ค่ะ เด็กๆอย่าลืมเติมคำตอบลงไปในช่องว่างด้านล่างให้ถูกต้องด้วยนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 15 ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากด้วยสีแดง ระบายสีทรงกระบอกด้วยสีเหลือง ระบายสีทรงกลมด้วยสีเขียว และระบายสีกรวยด้วยสีน้ำเงินค่ะ เด็กๆคะภาพหุ่นยนต์ด้านล่างนี้ให้เด็กๆระบายสีตามที่โจทย์บอกนะคะ โดยที่โจทย์จะบอกกับเด็กๆว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นสีแดง ทรงกระบอกเป็นสีเหลือง ทรงกลมเป็นสีเขียว และกรวยเป็นสีน้ำเงินค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆดูภาพที่คุณครูได้ระบายสีไว้ว่าของเด็กๆเหมือนกันกับของคุณครูหรือเปล่าคะ ครูจะได้ภาพตามนี้เลย ส่วนหัวของ หุ่นยนต์ เด็กๆได้ภาพตามครูแบบนี้หรือเปล่าคะ สิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ เด็กๆได้รู้จักกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก กรวย หลังจากนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนโดยการทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 14 จนถึงหน้าที่ 15 นะคะ เด็กๆ คะอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ